ลูกค้าไม่มาซื้อสักคนเลยแล้วจะจ่ายไงล่ะค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำค่ารถผ่อนไม่หมดโดนยึดแน่ๆเลยบ้านเนี่ยโอ้ยเหนื่อย
ค่าบ้านด้วยไหมคะ
มาแล้วค่าบ้านเนี่ยไม่ส่งลูกเรียนเหรอเข้าใจไหมหมอแล้วเนี่ยยังไม่สบายอีก
อ๋อใช่ไม่สบายใช่ไหมคะอ่าเป็นอะไรอะคะเป็นอะไรมาคะ
ปวดหัว เหนื่อยอ่อนเพลีย
อ๋อโอเคเหนื่อยใช่ไหมคะเดี๋ยวหมอขอวัดความดันหน่อยนะ
เอาวัดเลยวัดวัดไป โอ้โอ้โอ้ยนี่ก็รัดนี่ก็รัดโอ้ยรัดรัดรัดเจ็บจะดูไหมถ้ากระดูกหักขึ้นไปต้องจ่ายค่าพยาบาลเพิ่มใช่ไหมนี่ไม่ตัวมาเลย ไม่ตัวนะ เออ
อ่าที่วัดความดันของหมอขึ้นด้วยค่ะ
เพื่อนๆ คะเคยรู้บ้างไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ยหมอต้องรับมือกับคนไข้แบบไหนกันบ้างถ้าอยากรู้เราก็ไปดูกันเลยค่ะ วิธีรับมือกับคนไข้ คนสวย
เธอสวย ทุกนาที
สวัสดีค่ะคุณหมอ
อืมคนไข้สวยจังเลยวันนี้อ๋อเป็นอะไรมาจ๊ะ
ไม่ค่อยสบายค่ะคุณหมอเจ็บคอ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอวัดไข้ก่อนนะ เออก็ไม่มีไข้นะปกติดี
แต่หนูรู้สึกไม่ปกตินะคะ ตัวมันยังร้อนๆอยู่เลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจลำคอด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้บอกเจ็บคออยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าปากค่ะ
ได้ค่ะคุณหมอ
เอ่มไอค่ะ กว้างๆเลยค่ะ มองมองไม่เห็นอ่ะเอ่อไอค่ะ เอ่ออีกนิดนึงค่ะมองไม่เห็นนะคะ กว้างๆเลยค่ะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าปากค่ะ อ้ากว้างๆกว่านี้อีกอะค่ะ
จะดีเหรอคะหมอ
ดีค่ะถ้าไม่อ้ากว้างๆอะหมอตรวจไม่ได้เลย
ต้องทำไงอะคะคุณหมอ
ก็อ้าปากให้มันกว้างๆนะคะแล้วก็แลบลิ้นออกมาด้วย
ได้ค่ะ
โอเคค่ะอ่าดีเลยอย่างนั้นค่ะอ่ะกว้างๆค่ะอ๋อโอเคอ๋อใช่ใช่ค่ะอย่างนั้นแหละอ่าโอเคแลบลิ้นอีกนิดนึงโอเคอ่า โอเค
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมดสวยเนี่ยคุณหมอ
เออโอเคเดี๋ยวหมอเขียนสั่งยาให้นะจ๊ะออกไปรอข้างนอกก่อนได้เลยจ้ะ
Okay.
หมอเนี่ยหมอทำฉันหมดสวยหมดแล้ว นักมวย
สวัสดีครับหมอ
โอ้ย เออ นั่งก่อนเลยจ้า
ครับหมอ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตายแล้วค่ะหยุดก่อนค่ะเออเป็นอะไรมาคะเนี่ย
มาฉีดวัคซีนครับ
เดี๋ยวเชิญไปที่เตียงเลยค่ะเดี๋ยวหมอฉีดให้นะจ๊ะ
ครับ โอ้ย
นอนลงค่ะ เอ่มคว่ำค่ะ
หมอเบาๆนะ
เบาอยู่แล้วค่ะเชื่อใจหมอ
แต่ถ้าหมอฉีดผมเจ็บนะ หมอเจ็บตัวแน่
อุ้ย ไม่หรอก
โอ้ย อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว หมอผมเจ็บเจอดีแน่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แม่คะ หมอเฮ้ยโอ้ยปวดหัวมากแล้วเนี่ยวันนี้ขายของไม่ออกอะไรไม่รู้ไม่มีใครซื้อ ไอ้ม้าเมื่อปิดการมองเห็นขายออนไลน์ก็ขายไม่ได้ยิง ad ก็ไม่ได้เลยซ้ำเนี่ยแล้วจะขายเอายังไงอ่ะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่มาซื้อสักคนเลยแล้วจะจ่ายยังไงล่ะค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำค่ารถผ่อนไม่หมดโดนยึดแน่ๆเลยบ้านเนี่ยโอ้ยเหนื่อย
ค่าบ้านด้วยไหมคะ
มาแล้วค่าบ้านเนี่ยไม่ต้องส่งลูกเรียนเหรอเข้าใจไหมหมอแล้วเนี่ยยังไม่สบายอีก
อ๋อใช่ไม่สบายใช่ไหมคะอ่าเป็นอะไรอะคะเป็นอะไรมาคะ
ปวดหัว เหนื่อยอ่อนเพลีย
อ๋อโอเคเหนื่อยใช่ไหมคะเดี๋ยวหมอขอวัดความดันหน่อยนะ
เอาวัดไปเลยวัดวัดไป โอ้ยไม่ต้องมาจ่ายเงินค่าวัดค่าโรงพยาบาลอีกยิ่งตรวจเยอะยิ่งจ่ายตังค์เยอะเหนื่อยรู้ไหมเนี่ยเงินกว่าจะหาได้สักบาทนี่มัน เหนื่อยนะรู้ไหม
ค่ะ
วันหนึ่งไม่หาไปถึงร้อยซ้ำอะไม่มีคนมาซื้อเลยแล้วเนี่ยต้องมาเสียค่าตรวจอีกมามันก็ไม่รู้
เออมันต้องเงียบๆนะคะ
โอ้ยนี่ก็รัดนี่ก็รัดโอ้ยรัดรัดรัดเจ็บก็ดูไปถ้ากระดูกหักขึ้นไปต้องจ่ายค่าพยาบาลเพิ่มใช่ไหมนี่ฉันพูดตั้งหลายคำหมอไม่ฟังสักคำหนึ่งไม่กลัวมาเลย ไม่กลัวนะ เออ
ที่วัดความดันของหมอขึ้นด้วยค่ะ
เด็กแว้น
โอ้ โอ้ย หมอครับ
เป็นอะไรมาคะ
ไปแข่งรถกับผมเปล่า
เออไม่ใช่อย่างนั้นค่ะหมายถึงเป็นอะไรถึงมาหาหมอคะ
นี่ครับหมอ
โอ๊ย
ขาผมอะไปโดนท่อมาเฮ้ยโคตรเสียดายแพ้มันยังเจ็บใจอยู่เลย
แผล เอืมโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอทำแผลให้นะคะ
ระวังนะหมอถ้าแรงอ่ะมันติดก้านคอ
เราจะถูกแผลนะคะตั้งแต่การคอหมอ
โอ้ยเตะข้างซ้ายก็ได้หมอ เบาๆนะกูเอ็มเขาโอ้ย
อยู่นิ่งๆค่ะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้แซม
นี่เป็นคนดีนะคะเนี่ยเลือดดำมากเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับหมอผมไปก่อนแล้วครับผมจะไปเห็นต่อ
โอ๊ย
ประธานบริษัท ท่านประธานนั่งตีเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคนไข้เป็นอะไรคะ
ฮะกล้าถามได้ไงว่าท่านเป็นใคร ท่านน่ะเป็นประธานระดับ ซี อี โอ ของโลกนะ เขาไม่รู้จักเขาเหรอ
เอิมไม่ได้ถามหมายถึงเป็นอะไรอย่างนั้นค่ะเออถามว่าเป็นอะไรถึงมาหาหมออะค่ะ
ฮะกล้าถามท่านประธานโดยยังไม่ได้รับอนุญาตเลยเหรอคะ ร้ายกาจมากเลยค่ะใช่ไหมคะท่านประธาน
ใช่ครับ กระผมคือประธานบริษัทผู้ทำให้บริษัทเติบโตร่ำรวยและใหญ่โตได้ขนาดนี้ไง
เก่งมากเลยค่ะท่านประธาน
เอิมแล้วเป็นอะไรถึงมาหาหมอคะ
ก็พอดีว่าท่านประธานอ่ะจะมาฉีดวัคซีนไงล่ะ
Okay.
อ๋อฉันนั่งที่เตียงได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ท่านประธานคะลุกขึ้นเลยค่ะ
โอ้ เออทำไมอยู่อย่างนี้อะคะกางเกงกางเกงทำทานทำไมเป็นอย่างนี้อะคะ
หมออ่ะ ท่านประธาน กางเกงคุณอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ลืมไปในห้องน้ำ โอ้ย สบาย โคตรสบายเลย ฮะผมว่ายังไม่หนาวหนาว
รีบไปเอาเลยค่ะท่านประธาน รีบไปเอาเลย ไม่เกิดทำไมอะทำไมอะ อ๋อ เฮ้ย น่าอายมากเลย อยู่แล้ว ผู้สูงอายุ
แม่เร็วดิแม่เร็ว
ค่ะคุณแม่
มันหลังมันเดินไม่ไหวแล้ว
นั่งก่อนเลยค่ะ นั่งก่อนเลยค่ะ อ้าเก้าอี้ค่ะ ตาย
เด็กอ่ะมันเป็นไรไม่รู้หมอช่วยดูหน่อยได้ไหม
อะไรของแม่เนี่ยผมเนี่ยพาแม่มาหาหมอไม่ใช่แม่อะพาผมมาหาหมอ
อ๋อ
นี่
เนี่ยเราเป็นอะไรไม่รู้
เอ้า
ช่วยตัวหน่อย
แล้วอาการมันเป็นยังไงอะคะยาย
ก็เรา
แม่บอกครับก็ปวดหัวตามบนตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยครับหมอ
อ๋อเป็นนึงนะคะหมอจดไม่ทันค่ะท่องมาจากไหนคะเนี่ย
ก็นี่อาการของแม่ผมครับ
ฮะ
ครับ
เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
แม่ผมก็มึนๆนะครับ
อ๋อโอเคค่ะมึนๆนะคะ อัลไซเมอร์ชัวร์
เอ๊ะ
อัลไซเมอร์คืออะไรครับ
ขี้หลงขี้ลืมค่ะ
สมองเสื่อม
เออไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
อ๋อไม่ถึง
สมองเสื่อมเลย มาแก่ปูนนี้เดี๋ยว
ค่ะ
แม่ถ้าแม่สมองเสื่อมจริงนะผมว่าแม่ต้องเปลี่ยนสมองนะ
เออสมองใครดี
นู่น
เอาเอาหมอสมองดี เปลี่ยนได้ไหมเอามาใส่ให้ได้เลย
เออใส่ไม่ได้ยายมันเป็นของปลอม
แล้วสมองหมอได้ไหม
เอ้ย ไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวหมอจะตายเดี๋ยวไม่ได้รักษาคุณยายนะ
เอาเหรอ สมองล้านนะ
แลกกัน
หนูว่ากลับบ้านดีกว่านะยายเนาะ
อืม เอาหมอไม่ได้รักษา
พายายกลับบ้านพายายกลับบ้านนะลูกนะ
แม่ครับ
เออแม่ค่ะ ไปเลย
เอา ไม่ใช่เหรอ
นี่เป็นลูกเลยโอ้
แม่ลูกลูกลูกค่ะ
อ๋อ ลูกเหรอ
ไปค่ะ
เฮ้ยฉันมีลูกตอนไหนวะ
เร็วเร็วอย่าช้าเร็ว
ตายแล้วลืมสิ้นเลย
เร็ว
อุ้มหน่อย
เพื่อนช้าอุ้มอุ้มไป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 
โอ้ตาย